อัปเดตเจ้าของสุนัขนะครับที่ถูกเด็กสองคนเนี่ยปล่อยออกมาจนสุนัขสามตัวหนีออกมาจากบ้านเนาะเตลิดออกไปที่ถนนใหญ่แล้วโดนรถชนตายไปสองตัว ต้องบอกว่าเขาเนี่ยเลี้ยงอยู่ในบ้านไม่เคยปล่อยออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเตลิดเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติของสัญชาตญาณอยู่แล้วนะครับ ทีนี้กลับมาในเรื่องของการก่อเหตุอย่างที่บอกครับว่าน้องเนี่ยโกหก ว่าปีนเข้าไปเก็บลูกบอลนะครับซึ่งกล้องวงจรปิดก็เผยออกมาแล้วว่าน้องเนี่ยเอาไม้แบตไปตีหมาจากทางนอกประตูรั้วจากนั้นเนี่ยก็เปิดประตูรั้วให้หมาเนี่ยออกมา ทีนี้เนี่ยทางเจ้าของสุนัขเนี่ยเขาก็เอาเรื่องละ เพราะว่าเห็นกล้องวงจรปิดว่ามันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่น้องบอกก็คือน้องโกหกนั่นแหละ เขาก็ไม่ work ละ ประเด็นก็คือว่า แม่ของน้องนะครับก็เสียใจนะครับในการกระทำครั้งนี้แล้วก็ได้ขอโทษก็ได้ยอมรับผิดเพราะแม่เนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับก็ให้น้องเนี่ยอาศัยแล้วก็พักนะครับอยู่กับคุณตาคุณยาย และน้องเนี่ยคุณแม่น้องก็บอกว่าตัวน้องเองเนี่ยมีภาวะ ออทิสติกเทียมนะครับก็น้องก็จะซนๆเนาะแต่นั่นก็ไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับการกระทำแบบนี้เพราะมันมีการสูญเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ทรัพย์สินด้วย ซึ่งคนในหมู่บ้านเองเนี่ยเขาก็ออกมาเล่านะครับถึงพฤติกรรมว่าน้องเนี่ยเคยทำพฤติกรรมประมาณนี้หลายครั้งแล้วก็เข้าไปในบ้านเขาแล้วก็เอาทรัพย์สินเอาอะไรออกมาเล่นนะไม่ได้มีเจตนาแบบไปขโมยขโมยนะเพราะน้องก็เด็กอยู่นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูการเอาใจใส่นะครับบุตรหลานของท่าน ทีนี้เนี่ยเจ้าของสุนัขเองเขาก็ตัดสินใจเนาะแจ้งความดำเนินคดีเนื่องจากว่าไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครั้งนี้เนี่ยน้องอายุเท่านี้ทำแบบนี้เขาจะได้ใจว่าถ้าการโกหกทำให้เขาหลุดรอดไปได้เนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆส่วนสุนัขเนี่ยก็เสียนะครับสองตัวคือเศร้ามากพอเราอะ รู้ข่าวแล้วเราเลี้ยงสุนัขเราเข้าใจนะพอเรามาฟังอายุน้องเนี่ยโอ้โหยิ่งแบบ ใจสลายเลยน้องอายุ แปดปีกับหกปี เธอคิดดูดิ ความผูกพันอะโอ้โหสุดๆอะ คือถ้าน้องอะเสียไปตามช่วงอายุขัยหรืออะไรมันก็เรื่องหนึ่งเนาะแต่อันนี้แบบ มันเกิดจาก เรื่องอะไรแบบเนี้ยมันก็จะ มีความรู้สึกเพิ่มเป็นสองเท่า ก็เอาเป็นว่า ต้องดูต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร